มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับมาทำนายตั้งแต่วันที่5มิถุนายน จนถึงวันที่12มิถุนายนปีพ.ศ. 2565นะครับ มาดูซิว่า5ใบนี้ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันจะได้ไพ่อะไรบ้าง ได้ไพ่ The Devil ได้ไพ่ King ถือดาบ ได้ไพ่4ดาบ ได้ไพ่ The World ได้ไพ่1ไม้เท้า การงานผู้ที่เกิดวันพุธถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จที่ดี การงานถือว่าเป็นคนที่ทำงานฝีมือ มีฝีมือเยี่ยม การเรียนก็ใช้ได้ ส่วนการเงิน ได้ไพ่ The World ถือว่าประสบความสำเร็จที่ดีการเงินจะได้คู่กับการงาน ทำงานสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ การเงินเจริญเติบโตที่ดี ต้องใช้ความมานะความอดทนถึงจะได้มา เป็นคนหนักแน่นอยู่แล้ว อดทนเข้มแข็งสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ส่วนเรื่องความรักคนโสด ช่วงนี้จะได้เจอรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่ให้ระวังเรื่องรักซ้อนเพราะมีไพ่ The Devil มาด้วยมีรักซ้อนเข้ามา ส่วนโรคภัยไข้เจ็บปัญหาข้ออุปสรรค ให้ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเตะเก้าอี้ประจำดำเขียว เดินล้มสะดุดล้มอะไรพวกนี้เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ การเงิน ไพ่การเงินไม่ขึ้นแต่มีไพ่ The World เป็นหนุนในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องงาน ส่วนเลขเด่น เลขโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันก็คือเลข15เลข1เลข5เลข0เลข4เลข21เลข2กับเลข1แล้วก็เลข1โอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับ ขอบคุณครับ